สวัสดีค่ะ ย่ามาถึงวัดศรีดอนชัย ที่อำเภอปายแล้วนะคะ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะนะคะ แล้ววัดนี้สร้างมาแล้วกว่า เจ็ดร้อย ปีนะคะ มาดูหน่อยค่ะ จะเดินขึ้น <coughs> ภายในพระวิหารก็จะเจอพญานาคบันไดพญานาคสอง สองตัวนะคะ อยู่ตรงบันไดโค้งเป็นสีทองแล้วเดินเข้าประตูด้านหน้าก็จะแกะสลักลวดลายสวยงามนะคะ พอเดินเข้าไปก็จะรู้สึกถึงความเย็นความสงบ พอเข้ามาในวัดนะคะ เดินตรงไปหน้าเราก็จะเห็นพระประธานนะคะ พระประธานองค์ใหญ่เลยนะคะ มีอายุราวเจ็ดร้อยกว่าปีนะคะ เป็นศิลปะล้านนาผสมพม่าค่ะ แล้วขณะที่ใต้ฐานนะคะ ใต้พระประธานลงมาจะมีซุ้มเรือนแก้ว ซุ้มเรือนแก้วนั้นก็จะมีพระพุทธสิหิงค์อยู่ในซุ้มเรือนแก้วนะคะ หรือชาวบ้านทางอำเภอปายหรือแม่ฮ่องสอนจะเรียกว่าพระสิงห์ปายค่ะ พระสิงห์ปายนะคะ จะเป็นที่พระพุทธรูปที่ชาวอำเภอปาย อำเภอแม่ฮ่อง ไอ้จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็เคารพนับถือ เพราะว่าจะมีอายุยืนยาวกว่าพระประธานอีกนะคะ เพราะว่าอัญเชิญมาจากเอ่อเชียงใหม่ค่ะนะคะ ที่ด้านหน้าก็จะมีแท่นนะคะ แท่นคำบูชาพระพุทธสิหิงค์ เป็นแกะสลักนะคะ มีคำบูชาเป็นภาษาบาลีแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยอยู่ข้างหน้า เวลากราบไหว้ก็ต้องก็ต้องอ่านคำบูชาตรงนั้นนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถึงทุกปีช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ทางทางอำเภอก็จะไปจัดมีรถสำหรับแห่พระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์ปายของของที่อำเภอปายเนี่ยนะคะ ให้ประชาชนมารดน้ำขอพรนะคะ ในวันวันสงกรานต์ก็ถึงถือเป็นวันปีใหม่ของไทยอีกอีกอีกวันหนึ่งนะคะ เป็นวันปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์ก็จะรดน้ำขอพรพระประจำเมืองประจำบ้านประจำจังหวัดก็เนี่ยค่ะ พระพุทธสิหิงค์ปายเนี่ยแหละนะคะ ให้ทุกคนสังเกตนะคะ สังเกตที่จะมีจะมีซุ้มอยู่ด้านด้านด้านซ้ายมือของจอเนี่ยนะคะ จะเป็นจะเป็นองค์ของพระเจ้าพระเจ้าน้อยนะคะ พระเจ้าน้อยอยู่ในซุ้ม แล้วทีนี้ก็มาดูทางทางนี้ทางขวามือของจอนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูปที่อยู่ในซุ้มเหมือนกัน เดี๋ยวยังไม่ถึงนะคะ พยากแผนกล้องไปก่อน นั่นนะคะนะคะ ที่มีพระพุทธรูปองค์เล็กๆอยู่ในซุ้มเหมือนกันนะคะ ที่มีป้ายสีขาวข้างหน้า ก็คือพระเจ้าฝนเสน่หานะคะ จะอยู่ฝั่งขวา แต่จะอยู่ฝั่งขวาของเรานะคะ จะอยู่ฝั่งขวาของเรา แล้วดูลวดลายตามเสานะคะ และเสาทุกเสานี้ใช้ไม้สักเลยนะคะ ลูก ไม้สักแล้วก็มาลงรักปิดทอง ทุกเสาจะมีเรื่องราวนะคะ จะมีเรื่องราว จากการเขียนของของพวกนัก จิตรกรรมนะคะพวกนักจิตรกรรม จิตรกรรมเขียนตามฝาผนังตามเสา แต่แต่อันนี้นะคะย่าไม่ทราบว่าคืออะไรนะคะเป็นแท่นเป็นอะไรอันนี้อันนี้ไม่ทราบขอคนที่อยู่แม่ฮ่องสอนหรืออำเภอปายคอมเมนต์ใต้คลิปย่านะคะอันนี้คือไม่ทราบว่าชื่ออะไรค้นในประวัติก็ไม่มีนะคะ เป็นเหมือนแท่นอะไรสักอย่างแล้วก็เป็น ข้างในจะเป็นที่นั่งหรือจะเป็น คือไม่เข้าใจอันนี้ไม่เข้าใจจริงๆค่ะแล้วก็มีห่มด้วยผ้าผ้าจีวรสีเหลืองนะคะก็คงจะเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อย่าน่าจะนึกออกก็คงเวลาจะเอาพระพุทธสิหิงค์หรือพระสิงห์ปาย ไปให้ประชาชนส่งน้ำก็คงจะเอา เอาเอา เชิญมาประดิษฐานในนี้แล้วก็เอาขึ้นรถ น่าจะถูกต้องไหมคะย่าเข้าใจถูกต้องไหมคะ ถ้าเข้าใจถูกต้องใครที่อยู่ปายก็เข้ามาถ้าเข้าผ่านมาดูก็มาเม้นด้วยนะคะมาคอมเมนต์ให้ย่าด้วย และเสาทุกเสานะคะที่เห็น เสาในพระวิหารเนี่ยทุกเสาจะเขียนลงรักปิดทองนะคะสวยงามบางเสาจะเป็นรูปสัตว์นะคะจะเป็นรูปสัตว์เดี๋ยวจะย่าจะแผนมาให้ดูนะคะบางเสาจะเป็นเป็นลวดลายลายพนมลายอะไรก็แล้วแต่ตามตามจินตนาการของคนเขียนนะคะ พระประธานในโบสถ์นี้จะเป็นศิลปะล้านนาผสมกับพม่านะคะ เป็นศิลปะล้านนาผสมกับพม่ามีหน้าวันที่ย่าเลี้ยวรถเข้ามาย่าไม่ได้เข้าทางป้ายด้านหน้าย่าไปเข้าทางด้านข้างกำแพง จะเป็นตัวอักษรพม่าอ่านไม่ออกนะคะ ในเมื่อมาได้สักการะก็นั่งหันหน้าให้คุณปู่ถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกว่าเราได้มาไหว้มากราบพระประธานพระพุทธสิหิงค์จิตรกรรมผนังด้านเหนือซุ้มประตูทางเข้านะคะก็สวยงามค่ะเป็นเทวดานะคะเทวดาปกปักรักษาทำนองนั้นและเสาแต่ละเสาก็ลงรักปิดทองเขียนลวดลายที่สวยงามสวยงามจริงๆค่ะนะคะ ใครได้มีโอกาสมาอำเภอปายก็มากราบไหว้ที่วัดศรีดอนชัยนี้นะคะคุณปู่เดินออกไปแล้วค่ะพอดีเจอคนข้างนอกสามคนผู้ชายคุณปู่ก็ถามทางเขาค่ะ
เออ
ที่นั้นใช่ไหม
เนี่ย มันจะเลี้ยว มันจะโค้งออกมาทางซ้ายหน่อยนึงโค้งซ้ายแล้วก็อ้อม
โอ้ไอไอไอที่ซุ้มอบตนั่นใช่ไหม
เออ ใช่ มันจะโค้งออกมาทางซ้ายเนี่ย
เออนั่นอีก
ออกหน่อยนึง ออกมาแล้วก็ตรง มันจะตรงไปนี้ก็คือตัวนี้ส่วนมันจะยาว ตรงยาวมันจะเป็นในสวนสวนต้นสักนะต้องบอก ไปจนไปถึงทะลุถึงไอ้โป่งน้ำฮ้อน เนี่ยถ้าถ้าไผ่บอกนะ
ไกลนะ
อ่าถ้าไผ่บอกนะ
ไกล ถ้างั้นย้อนดีกว่า
มันไปสู่หัวหมอนมัน
ย้อน
ย้อนดีกว่า
อ้อมมาถึงสะพานนี้มันอ้อมมาไกลนะใช่ป่ะปอ
กลับมา ครับ
แล้วก่อนก่อนจะเข้ามาปั๊บเนี่ยมันผ่านจะเข้ามาถึงนี้ก็จะมาถึงไอ้อ่าเอาตอทุ่งทุ่งยาวของทุ่งยาวปั๊บก่อนจะขึ้นมาเนิน เนินที่ว่าจะไปบ้านเพียงบกอ่ะ
ครับ
ไม่ผมกลัว
อ่ามันไกลนะ
ผมผมกลัวลุงจะแกจะงงตรงนี้เข้าบ้านไม่ฮีอีกเนาะเอางั้นย้อนดีกว่าง่ายดีกว่า
ถ้า อ่าถ้านี้ย้อนนี้ย้อนก็ย้อนมานี้ใกล้ตอนนี้ถ้า
ครับ
ง่ายกว่า
ลุงน้ำมันมีอยู่ก็ไปเที่ยวตรงนี้ก่อนแล้วก็ย้อนเข้ามาตรงเมืองเติม
ครับ ครับ
บัตรเติมน้ำมัน
ครับ
เติมน้ำมันเติมมาเนี้ยถ้าจะออกไปถ้าจะมาไอ
สะพานนะ
อ่าพระธาตุไอ้บ้านไหนเนี่ยไอ
บ้านเพนบุก เออแกจะไปสู่โขครับ
ไปสุโขเลยมามาทางนี้ขึ้นทางตรงนี้ก็ได้
ครับ
ครับ
มาทางหลวงเราก็ได้
ครับ
อืม
ของทางหลวงเราง่ายกว่าใกล้กว่าด้วยซ้ำ
โอเคสะพานสุโขนี่สวยไหม
ใช่หรอ
สวยตอนนี้
สวยสวยครับตอนนี้
เหรอ
หญ้าเขียว
ตอนนี้มีทุ่งนาเกี่ยว
แต่แต่ตัวนี้
อ๋อย่าย่ายัง
ข้าวอยู่
แต่ตัวนี้
ข้าวครับ
ข้าวเขียวเหลือง
จะบอ
มัน
ใช่ไหมคะหรือ
กว่า
มันเป็น
ว่าเกี่ยวแล้ว
มันเข้าลึก
เกี่ยวแล้วเขาวาง
อ๋อมันเข้าลึก
เข้าลึกแล้วขึ้น
ไว้หรือเปล่า
ตอนนี้เริ่มเกี่ยวครับ
ขึ้นเนินด้วย
ใช่พฤศจิกาเริ่ม
ขึ้นเนินด้วย
ก็
แต่
เกี่ยว
คือ
อ๋อ
ช่วงหลังนี้ผมโมโหว่าผมไม่ค่อยเข้า
คือทุ่งนาอยู่ข้างล่างแล้ว
บ่ได้เข้าไปแล้ว
ขึ้น
เขาทำสะพาน
ว่าขึ้น
ขึ้นเนินสูงไหม
อยู่ข้างบนครับครับ
สะพานใช่เดินไป
ได้คันนี้ได้ครับไม่
สูง
รถ
สูงมากมันก็เป็น
รถเก๋งได้ได้หนอปอ
ได้ครับมันก็เป็นถนนแบบนี้แหละแต่มันจะมีหลุมนิดนึง
อ๋อ แคบ ยังมีหลุม
แล้วก็จะขึ้น
มันมันแคบ
อ๋อมีหลุมนิด
เนิน มันจะ
มันจะแคบ
นึง
มันจะเนินตรงที่น้ำตกอะครับน้ำตกไงสูงหน่อย
ทางแคบ อ่า
นี่ค่ะ
อ๋อ
แต่ขึ้นได้
ปู่กำลังถามทางเอ่อหนุ่มๆทั้งสามของแม่ฮ่องสอนมาถามเจอถูกคนพอดีเลยเดี๋ยวย่ากับปู่จะลองไปดูนะคะ
ขอบพระคุณ
นี่ทำคลิปไว้ให้
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ลูกหลานดู
ครับครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ